เป็นนิมิตหมายอันดีกับวงการวัตถุมงคลของไทยนะครับนะ ท่านรู้ไหมว่าเดี๋ยวผมจะพูดให้ท่านฟังนะครับนะเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาทักทายกันก่อนแล้วกันนะครับนะทักทายแฟนรายการทุกท่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่ส่งดาวมาเป็นกำลังใจ ผมเคยพูดให้ นะผมเคยพูดให้หลายๆท่านฟังอย่างนี้นะครับบอกว่า นะวัตถุมงคลของไทยเนี่ยเราไม่ได้เล่นกันเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะครับนะชาวต่างประเทศเขาก็มาเล่นวัตถุมงคลของไทยเยอะมากเลย แล้วก็นะท่านดูนะครับว่าอันนี้เรื่องจริงนะผม เนี่ยได้สัมผัสข้อมูลมาผมจัดรายการมาผมก็บอกท่านหลายครั้งหลายหน บางท่านเชื่อบางท่านไม่เชื่อท่านรู้ไหมตอนนี้เนี่ยนะครับ การหาข้อมูลของชาวจีนเนี่ย นะหาข้อมูลเรื่องอะไรมากที่สุดท่านรู้ไหม เขาเข้ามาหาข้อมูลเรื่องพระเครื่องของไทยมากที่สุดนะครับนะเขา search เข้ามาใน Google หาข้อมูลนะพระเครื่อง เมืองไทยเนี่ยมากที่สุดนะครับแล้ว นะนิมิตหมายอันดีตรงนั้นเนี่ย มันมีเรื่องราวแบบนี้นะครับนะผมจะเล่าให้ท่านฟัง มันมีคนเนี่ยนะเขาจัดนะครับเขาจัดไลฟ์สดขายสินค้าไทยไปจีนฮะ นะไลฟ์สดขายสินค้าไทยไปจีนเขาใช้นะทางจีนเนี่ยเขาไม่ใช้ Facebook เขาใช้ WeChat นะไลฟ์สดไปจีนนะครับเขาท่านเชื่อไหมเขาไลฟ์2 ชั่วโมงเนี่ยขายได้ทั้งหมด5 ล้านบาทฮะ2 ชั่วโมงได้5 ล้านบาทนะครับ นี่หมายถึงอะไรครับนะหมายถึงว่าตลาดในจีนถือว่าเป็นตลาดใหญ่ พอสมควร แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีแอดมินอยู่ที่จีนด้วย นั้นเนี่ย เราจะเห็นช่องทางฮะ นะเราจะเห็นช่องทางว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยตลาดในจีนเป็นตลาดใหญ่มากแล้วก็เป็นตลาดของวัตถุมงคลที่ เราสามารถจะทำตลาดนี้ได้ แต่หลายคนยังไม่รู้ข้อมูลว่าจะทำกันยังไงแล้วหลายคนเข้ามาดูผมถ้ามาดูผมตอนแรกๆท่านจะรู้ทิศทางนะ ท่านจะรู้เพราะผมเคยพูดให้ท่านฟังว่าเราไม่ได้มองนักสะสมชาวไทยเป็นหลักนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามองนักสะสมชาวต่างประเทศเป็นหลัก เพราะว่าที่เข้ามาเนี่ยนะครับที่เข้ามาเล่นวัตถุมงคลของไทย อันดับต้นๆเนี่ยก็คือไต้หวัน นะแล้วมาเล สิงคโปร์ฮ่องกงนะตอนหลังเนี่ยตลาดจีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดใหญ่มากแล้วผมเห็นข้อมูลอย่างนี้นี่เป็นข้อมูลจริงนะครับนะข้อมูลจริงไม่ได้มาพูดเล่นนะ นี่ครับนะเขามีนะที่เขาลงไว้เนี่ยเขามีเนี่ย นะ เขาบอกว่าไลฟ์สดขายสินค้าไทยไปจีนขายแค่2 ชั่วโมงรายได้5 ล้านบาทสุดปังไลฟ์สดขายสินค้าไทยไปจีน นะ2 ชั่วโมงเนี่ย5 ล้าน เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาขายเนี่ยจริงๆเขาขายจิปาถะ นะจิปาถะก็จะมีพวกนะยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรด้วยนะครับแต่สิ่งที่ขายได้ดีที่เขาขายเนี่ยตอนนี้เป็นล่ำเป็นสันก็คือวัตถุมงคลของไทยเขาบอกว่า นะวัตถุมงคลของไทยเขาจัดไว้5ชนิด ที่ชาวจีนนิยม1คือพระปิดตา2พระกริ่ง3ยี่กอหง4สี่หูห้าตา5เลดและวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยฮะ หลวงพ่อรวย วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเห็นไหมครับ นะแสดงว่าชาวจีนเนี่ยเขาชื่นชอบวัตถุมงคล เรารู้ นะเราเริ่มรู้มันเหมือนกับแบบสำรวจทำแบบสำรวจ ว่าเขาชอบอะไรตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเขาชอบอะไรแต่คนไทย นะคนไทยยังสร้างวัตถุมงคลตามสิ่งที่คนไทยต้องการท่านดูเนี่ยดูใน5อันดับเนี่ยนะครับที่ชาวจีนหาเนี่ย ไม่มีท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับ อันนี้ไม่มีท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับ แต่5อันดับของเขาเนี่ยเขามีพระปิดตา ถ้าพระปิดตานี่ผมว่านะมันก็หลากหลายนะครับหลากหลายเกจิที่ทำพระปิดตานะครับอันดับหนึ่งที่เขาต้องการแล้วเขาบูชาก็คือพระปิดตาแสดงว่า นะเกจิที่เขาต้องการอาจจะหลากหลาย นะพระปิดตา พระกริ่งเนี่ยผมบอกว่าเขาน่าจะรู้ เพราะว่าเราเอาจริงๆเราเอาศิลปะของชาวจีนนะเข้ามานะพระกริ่งใหญ่นะเมื่อก่อนเขาเรียกพระกริ่งจีนใหญ่ฉะนั้นคนจีนก็น่าจะผูกพันกับพระกริ่งอยู่แล้ว พระกริ่ง ชาวจีน ให้ความสนใจ เป็นอันดับสอง รองลงมายี่กอหง อันนี้ค่อนข้างแปลกนะเพราะยี่กอหงเนี่ยนะเป็นคนไทย นะเชื้อสายจีนเนี่ยแหละ นะครับแต่ว่าชาวจีนผมไม่มั่นใจว่าเขารู้จักยี่กอหงนะในรูปแบบไหนนะครับแต่เขากลับมาชื่นชอบ บูชายี่กอหงนะครับแล้ว อันดับต่อไปหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเป็นสี่หูห้าตาสี่หูห้าตานี่ของไทยเลยนะครับ นะของไทยเลยนะแสดงว่านะทางนู้นเขาชื่นชอบนะสี่หูห้าตาเหมือนกัน แต่สิ่งที่คาด ไม่ผิดคาดผมเคยเล่าผ่านรายการแล้วนะครับไม่ผิดคาดเลยก็คือ เลดหลวงพ่อรวยครับ ผมเคยพูดถึงเลดหลวงพ่อรวยมาหลายครั้งหลายหนนะครับนะผมมาพูดให้ท่านฟังอีกก็ได้ ทำไมชาวจีนถึงชื่นชอบแล้วรู้จักผมเคยบอกแล้วจริงๆเขาไม่รู้จักเลยนะครับ เขาไม่รู้จักแต่ก่อนแต่ไรเขาก็ไม่รู้จักเลดหลวงพ่อรวยนะครับเผอิญว่าในปีที่เขามากันเนี่ยโรคระบาดยังไม่มีเขาเข้ามากันเป็นโอ้โหคนจีนเข้ามาเยอะนะครับแล้วเขาก็ไปเที่ยว แล้วไปเที่ยวเนี่ยแล้วเขาก็มาดูปรากฏว่าเขาไปชอบเลดเพราะว่าเป็นเครื่องประดับ เขาก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งมงคลอะไรนะครับเป็นแค่เครื่องประดับเท่านั้น นั้นเลดเนี่ยพอเขามาแล้วเขาก็เอาไปใส่นะใส่แล้วเขาก็ไปโชว์กันใน ที่ของเขาเขากลับไปบ้านที่จีนเขาก็เอาไปโชว์กันที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟัง ทางโน้นก็บอกว่านะเลดนะก็ใส่สวยๆ แต่พอใส่สวยๆไปเขาไปแล้วเขาทำธุรกิจ แล้วธุรกิจเขาดีขึ้นมีโชคมีลาภมีอะไร เขาก็สงสัยว่าตั้งแต่เขาได้เลดมาทำไม ทุกอย่างมันดีขึ้น ทำไมธุรกิจนะชีวิตมันดีขึ้นเขาก็เลยสอบถามมาทางคนไทยว่าเลดเนี่ย มีพุทธคุณมีพลานุภาพมี power ทางด้านไหนนะคนไทยก็ตอบไปว่าเลดเนี่ยนะเขาเชื่อมั่นหลวงพ่อรวยนามเป็นมงคลนามว่ารวยเป็นมงคลแล้วเลดนะเป็นเครื่องประดับที่เป็นมงคล นะช่วยในเรื่องทำมาค้าขายโชคลาภเจริญรุ่งเรืองปรากฏว่าเขาถึงบางอ้อเขาบอกมีหน้าเล่าทำไมเขาบูชาไปแล้วธุรกิจเขาดีโชคลาภเขามีอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเขาเลยไปเล่าให้เพื่อนเขาฟัง ทีนี้บรรดาเพื่อนก็ได้รับรู้พอได้รับรู้เขาก็ หากันฮะหาเช่าบูชาเลดก็เลยราคาพุ่ง วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกราคาก็ขยับขึ้นไปด้วย พอขยับขึ้นไปคนไทยนะครับเห็นว่าของหลวงพ่อรวยเอ๊ะทำไมขายได้ดีขายได้ดีไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งออกไปต่างประเทศไปจีนเขานู่นแน่ นี่คือที่มาของ ความนิยมในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย วัดตะโก นะการเล่นหาเราเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่ได้มอง นะ ในสิ่งที่เรากำลังเล่นกันอยู่ผมมองถึงตลาดต่างประเทศแล้วเราเห็นชัดทีเดียวว่าจีนนี่เป็นตลาดใหญ่แล้วเขาชื่นชอบวัตถุมงคลของไทยด้วยว่าพี่น้องชาวจีนเนี่ยใกล้ไทยมากเขาเคยนะเคยล่องเรือมาอยู่เมืองไทยบรรพบุรุษเขาอยู่จีนนะตัวเขาเข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วเขามีความผูกพันกับคนไทย ซึมซับเอาเรื่องราวต่างๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็นะครอบครัวเขาเจริญรุ่งเรืองมีธุรกิจในเมืองไทยมีธุรกิจในต่างประเทศ เขาก็มีความคิดเหมือนคนไทยก็คือว่าอยากจะได้วัตถุมงคลแบบไทยเนี่ย ไทยเวลาเขารวยนะคนจีนเหมือนกันนะคนจีนรวยจะมาแล้วคนจีนกับคนไทยเนี่ยผมบอกนะ มีความสนิทชิดเชื้อกันพอสมควรทีเดียว นั้นเนี่ยเวลาคนจีนมาประเทศไทยเขาเหมือนกับว่ามาบ้านญาติ นะมาบ้านญาติเวลาเขามาเขาก็รู้ว่าคนไทยเวลามีตังค์คนไทยซื้อบ้านซื้อรถ นะแล้วคนไทยเนี่ยถ้ามีตังค์นะครับมีฐานะทางครอบครัวดีเป็นนักการเมืองเป็นนายตำรวจเป็นนายทหารสิ่งที่เขาอยากได้คือวัตถุมงคลแพงๆเอาไว้ครอบครอง นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการชาวจีนเขารู้อะครับ นะเขารู้ว่าคนไทยเวลาที่ได้อะไรมาหมดแล้วสิ่งที่อยากได้ครับต่อไปก็คือพระเครื่อง นะบางทีเราทำมาค้าขายกับชาวจีนผมเห็นนะครับว่ามีเนี่ยแฟนรายการผมอยู่คนหนึ่งนะขายกุ้งกุลาให้กับจีน ปรากฏว่าเวลาที่จะให้ของพิเศษจีนเขาเนี่ยคู่ค้าเขาเลี่ยมพระขุนแผนนะให้กับชาวจีนเอาวัตถุมงคลให้กับเขาเขาดีใจ เพราะว่าเขารู้ว่าวัตถุมงคลของไทยมีค่ามีราคา นะถ้าจะไปให้อย่างอื่นเขานะมันก็ประเมินราคาได้เขาก็เห็นว่าโอ้โหราคามันนะราคามันแค่นี้เองเหรอแต่ถ้าให้วัตถุมงคลไปเขาประเมินราคาไม่ได้นะเราบอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเราบอกไปว่าองค์นี้500,000เขาก็โอ้โห500,000เลยเหรอ50,000เลยเหรอนะอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยผมบอกว่าตอนนี้นะท่านดูฮะนี่ผมเอาเรื่องจริงมาพูดให้ท่านฟังเนี่ย นะบอกว่าเขาเล่น WeChat กัน นะเพราะว่าที่นั่นเขาไม่ใช้ Facebook นะ WeChat 2 ชั่วโมงได้5 ล้านนะท่านไปดูข้อมูลแล้วกันนะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่เขา นะขายส่งไปจีนเนี่ย5 อันดับนี่เขานะเขาทำเป็นอันดับมาให้เลยนะครับเขาบอกเลยว่า5 อันดับเนี่ยมีพระปิดตามีพระกริ่งมียี่กอหงมีสี่หูห้าตามีเลดหลวงพ่อรวยถามว่าเอ้าแล้วท้าวเวสสุวรรณไปไหนล่ะทีนี้ นะไม่ติดฮะ ไม่ติดโผของชาวจีนครับท้าวเวสสุวรรณครับ แต่ในอนาคตไม่แน่แต่ตอนนี้ไม่ติดโผของชาวจีนฮะ เอาละทีนี้ผู้สร้าง ท่านมีข้อมูลแล้วผู้สร้าง นะถ้าท่านจะลุยตลาดจีนท่านก็ต้องดูแล้วครับว่าท่านจะสร้างอะไรในห้าแบบนี้นะครับแต่5แบบนี้ก็เป็นวัตถุมงคลยอดนิยมอยู่แล้วนะฮะพระปิดตานี่ก็เพิ่งนะก็เพิ่งสร้างกันให้ลืมๆไปอยู่นี่นะครับนะพระกริ่งเนี่ยผมบอกนะครับว่าเป็นอะไรที่ยากพอสมควรเพราะว่าการลงทุนค่อนข้างสูงแล้วอีกอย่างถ้าเกจิ ยังดังไม่มากเนี่ย การจะทำพระกริ่งออกมาขายยากครับ ขายยากแต่ตลาดตอนนี้ตลาดจีนกลับต้องการพระกริ่งครับนะส่วนยี่กอฮงนะผมงงเหมือนกันว่า <laughs> เขาทำไมนะถึงเป็นยี่กอฮงครับนะยี่กอฮงเนี่ยเป็นเจ้าอากรบ่อนเบี้ยนะครับในสมัยเก่าฮะนะก็เกี่ยวกับหวยนี่แหละนะเลขหวยรวยเบอร์อะไรเนี่ยเขากลับมาชอบยี่กอฮงนะครับ อันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับนะยี่กอฮงฮะ นะผมว่าน่าจะเป็นในลักษณะที่เขาคุ้นเคยนะก็เป็นชาวจีนเหมือนกันอาจจะอย่างนั้นก็ได้นะครับนะแล้วก็สี่หูห้าตาสี่หูห้าตานี่ท่านเห็นนะครับว่านะสี่หูห้าตาเทวดานำโชคกินถ่านถ่ายเป็นทองเขาก็รู้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของนะเครื่องรางของไทยนะครับนะกินถ่านถ่ายเป็นทอง นะครูบาบุญยังบุญยังกะโลนี่ดัง นะสี่หูห้าตา เมื่อก่อนดังมากเดี๋ยวนี้ดังน้อยลงนะดังน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่า นะมันมีวัตถุมงคลอย่างอื่นออกมาผมบอกแล้วว่า ท่านดูสิ5อันดับเนี่ยไม่มีเหรียญเกจิเลยครับชาวจีนฮะ ท่านเห็นอะไรไหม ท่านเห็นอะไรไหมว่า5ใน5อันดับเนี่ยไม่มีเหรียญเกจิเลย นะมีพระปิดตามีพระกลิงมียี่กอฮงมีสี่หูห้าตาแล้วก็มีเลดหลวงพ่อรวย เลดหลวงพ่อรวยแต่ว่าเหรียญยังไปได้ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ถามไปได้ไหมไปได้นะเพราะคนรู้จักหลวงพ่อรวยแล้ว ผมถึงมานั่งพูดเนี่ยเพื่อจะให้ ท่านได้ประชาสัมพันธ์เกจิของเราให้ชาวต่างประเทศเขารับรู้ถ้าชาวต่างประเทศเขารับรู้กันมากๆเนี่ย สร้างอะไรออกมาเขาก็เอานั้นผมบอกว่าตอนนี้ใครเก่งภาษาจีนใครสามารถจะประสานได้ผมบอกว่าเม็ดเงินไหลทีเดียว นะเพราะว่าถ้าดูจากการหาข้อมูลใน Google แล้วเขานะเขาเซิร์ชเข้ามาหาเนี่ยเป็นคำว่าวัตถุมงคลเมืองไทยเป็นอันดับหนึ่งแสดงว่าเขาชอบวัตถุมงคลของไทยแต่นะคนไทยยังคิด นะคิดงานให้เขาไม่ตรง นะคิดงานให้เขาไม่ตรงเรายังคิดงานเฉพาะคนไทยอยู่คือเอาใจคนไทยด้วยกัน เพราะว่าถ้าจะไปเอาใจชาวจีนเดี๋ยวไม่มีช่องนะก็กลัวว่าจะของจะขายไม่ได้ก็เลยทำเอาที่นะที่คนไทยต้องการแต่ผมบอกว่านี่เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับนะนิมิตหมายอันดีผมบอกแล้วว่าตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก มีโอกาสสูงมาก แต่เรายังมันเหมือนกับเราทำสินค้าไม่ตรงใจผู้บริโภค นะเขาชอบนะชอบกินก๋วยเตี๋ยวเราไปทำขนมจีน มันก็เลยเรียบร้อยเลยนะครับนะมันไม่ตรงแต่เนี่ยท่านเห็นไหม นะเราจะรู้แล้วว่ามีอันดับไหนบ้างที่ชาวจีนเขาชื่นชอบ นะแล้วเราก็จะเอามาพูดให้ท่านฟังแล้วท่านก็ไปต่อยอดกันเอานะใครที่จะไปต่อยอดกันได้นะครับ นะก็มีหลายคนบอกว่าอาจารย์แล้วผมจะไปติดต่อลูกค้ายังไงที่จีนผมบอกว่า นะท่านต้องขยันโพสต์นะ เขาเล่น WeChat กันท่านก็ไปเล่นกับ WeChat กับเขานะครับแล้วก็พยายามหาวิธีพูดคุยกับเขาผมบอกแล้วนะครับว่า วงการพระเนี่ย การแปลสำคัญนะแปลต้องตรงอย่างของเขาเนี่ยที่เขาขายได้เนี่ยเขามีแอดมินอยู่ที่จีนด้วย นะครับฉะนั้นแอดมินที่จีนก็ต้องมีอันเนี้ยก็ต้องมีที่ไทยก็ต้องมีเพราะว่าเขาจะต้องประสานกับชาวจีนแต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องหาวิธี ไม่งั้นเราก็ซื้อขายกับเขาไม่ได้ อย่างเนี้ย เห็นไหมนะ ไม่น่าเชื่อ